พี่น้องมาอุ่นข้าวกับ
คั่ว แม่ทำกับข้าวเก่ง
หลายแนวพี่น้อง คั่วแมงจีเต่า คั่วกะปู
แป๊บนึงแม่ เราแล้วก็ฮ้องท้องเนี่ยเถอะ
ฟาดได้ฟาด เอาแมงจีเต่าใส่จาน พี่น้องเบิ่ง คั่วแมงจีเต่ามันแซ่บขนาด คนยังแซ่บพี่น้อง กินกับอะไร ผักกะเดา ขอบอก
ปลาทู
คั่วแมงจีเต่า
แมงจีเต่า ผู้ใดฮู้จักแมงจีเต่า
ตะกี้เราแบบอันเซียนยำ
ใช่ ตอนสมัยเด็กๆ พี่ดิวไป
เซียนยำแมงจีเต่า
ยำแมงจีเต่า
ตำใส่แมงดาพี่น้องเอ้ย บ่อยากพาก ผู้ใดเคยกิน
เอาใบนั้นมาให้เบิ่งแหน่
โอเค
ใบที่อ่ะ
ได้ค่ะ
พี่ดิวอ่ะโอนเงินมาให้แม่ซื้อที่ 9 ไร่ทุกคน ยังไม่เห็นใบโฉนดเลย อยากเห็นโฉนด
ได้เลยค่ะ มีแมงดาพี่น้อง หอมเด้
โอ้ ซูมใกล้ๆ เลยลูก คนมักนี่ คนอีสานมักเบิง แม่ๆ พ่อๆ เพิ่นมักเบิงแมงดาพี่น้อง อื้อหือ โอเค เพิ่นดีใจพี่น้อง
มาเฮ็ดนาเนาะค่ะพี่น้อง
อ๋อ มาแบบนี้เลยเหรอ
ใช่ค่ะ คือมันจะเป็นเซตของเขานะคะ
เบย
อันนี้ต้นตำรับ แล้วก็อันนี้ก็คือ
อ๋อ เป็นสามแปลง
ค่ะ
เป็นสามแปลงทุกคน ความภูมิใจก็ขอบคุณลูกค้าครีมไข่มุกแหละ
ค่ะ
ปีนี้ได้ที่ให้แม่พี่น้อง
ดีใจมากพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าบ่มีเงินกลับกรุงเทพฯ บ่ได้บัดนี้
บ่เป็นหยังค่ะ
เดี๋ยวแม่ส่งอะเนาะ
ได้ เดี๋ยวแม่เอาไร่ละพันส่ง
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ปังๆ นะแม่ อวยพรให้หลานเนี่ย เอาซื้อที่ให้เนี่ย
ปีนี้โชคดีค่ะ มีสินทรัพย์เพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง ขอบคุณนะคะ ขอให้เจริญเจริญรุ่งเรืองทำมาค้าขึ้น คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จสำเร็จ มีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป สาธุ สาธุ สาธุ
ครับ เพิ่นมักเฮ็ดนาพี่น้อง คุณแม่ชอบทำนา ซื้อที่ให้ เดี๋ยวพาไปดูที่ที่สวยมากทุกคน ติดถนนดำ โอเค เดี๋ยวกินข้าวแล้วไปเบิ่งที่ พี่ดิวท่านได้เห็นอยู่พี่น้อง ที่ใหม่
กินบองปลาแดกนำกันพี่น้อง จำเบะ จำเบะ
จวด